สวัสดีครับ มาดูตะกร้อคู่นี้ครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับโดพุทธบูชานะครับหรือว่า KSA นะครับ ฝั่งนู้นนะครับออยร้อยเอ็ดนะครับเป็นเหลี่ยมนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเหลี่ยมนี้ครับ เอาละครับ ออยเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ ผมไลฟ์สดก็ต้องหลบตะกร้อไปนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นลูกทำค่อนข้างหนักนะครับ ลูกทำฝั่งออยนะครับ ไลฟ์สดไปก็ต้องดูลูกตะกร้อไปนะครับ นี่นะครับเป็นเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับวันนี้มาอยู่กันที่สนาม SB นะครับของโปรโมเตอร์ฟูนะครับ โดเปิดครับ โดลากขึ้นไปตีหัวเอ้ายังอยู่ครับเอ้ายังอยู่ครับโดยังอยู่ครับยังไงตีหัวโอ้โห1-1ครับ โดเสิร์ฟครับตัดหัวอีกแล้วครับ ออยโอ้โหจับทีเดียวขึ้นฟาดเลยครับออยครับ1-1ครับออยเสิร์ฟครับ นะครับโดเปิด ลากไปปาดลูกเก่งครับโดครับ1-1ครับ เอาครับซ้ายครับออยเปิดมีอาการครับ ลากมายังไงแตะโดนเกี่ยวได้ แล้วก็ปาดกลับไปครับโดนโอ้โหได้แต้มครับ2-1โดครับเปิดซ้ายลากขึ้นมาออยครับมาทางนี้แน่นอนครับตะกร้อครับทั้งหมดนะครับแชร์นะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ เอาละครับ1-3นะครับ1-3ครับ ออยเสิร์ฟตัดหัวเอาครับโดเปิดยกขึ้นมาโต้ลูกเก่งครับเรียบร้อยครับ นี่ครับตอนนี้ใส่สีเสื้อ KSA ครับน่าจะเป็นตัวยกเบอร์หนึ่งของ ค่าย KSA ไปแล้วครับตอนนี้ครับ สำหรับโดนะครับ3-1โดเสิร์ฟ ครับออยครับ เรียบร้อยครับ เอาครับ1-3ครับ โดเปิด ลากขึ้นไป โอ้โหเกี่ยวซ้ายครับออยครับลากขึ้นมาเอ้าลากไปไหนยังได้ครับโอ้โหสุดยอดมากครับออยครับตรงนี้ครับ ต้องชมเลยครับเกี่ยวซ้ายแล้วลากไปเหมือนจะไม่ทันนะครับ เหมือนจะเตะไม่ทันนะครับแต่ว่ายังตามไปเล่นได้ครับได้แต้มไปแล้วครับ3-2ครับ ออยเปิด เอาโดยังอยู่ครับตรงนี้ ออยเปิด เรียบร้อยครับตรงนี้ต่อ2ครับ เอาตัดซ้ายเอาครับเสิร์ฟเอาแล้วครับมีการครับ โดทันไหมโดยังไงตีหัวเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดมากครับซุปเปอร์โดครับนะครับ4-2ครับโดนำอยู่นะครับ
ต่อ2
4-2ครับ โดเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับซ้ายครับเปิดซ้ายลากขึ้นมาอ้อยไอ้ทางนี้นะครับโอ้โหโทษนะครับแต่ก็มาหาผมนะครับ ไหลไปไหลต้องหลบไปนะครับ เตะหนักมากนะครับ
2 ต่อ 4
2-4ครับออย เอาละครับโอ้โดนลูกเสือกันลูกนี้ครับ
3 ต่อ 4
3-4ออยครับโดเปิดครับ ลากไป ปาดโอ้โห
3 ต่อ 4
ออยเสิร์ฟยอดตัดยอดเอาครับโดเปิดลากขึ้นมา เอ้ายังอยู่ครับเอาครับโดเปิดหลังเท้าครับ ยังทันครับล้นไหมครับโอ้โหสุดยอดนะครับโดครับ
2 3 4 ต่อ 3
4-3ครับ นะครับเปิด เรียบร้อยครับโอ้
4 ต่อ 3
เอ้าเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้วครับโดครับ เป็นแต้มนะครับเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ครับโอ้โหเกี่ยวเฉยแล้วครับตรงนี้ครับ
2 ต่อ 3
เอาครับเปิดครับ ซันแซก เอ้ายังอยู่ครับโดครับ โอ้โห สุดยอดมากครับโด
3 ต่อ
3-6ครับโดเปิดครับ เอ้าเกี่ยวครับออยเกี่ยวได้ครับตรงนี้เป็นแต้มนะครับตรงนี้ ไม่เหลือแล้วครับตรงนี้ครับโอ้โหเตะมาอย่างแรงครับตรงนี้ครับ สูสีมากครับตะกร้อคู่นี้ครับ
2 4 ต่อ 6
4-6ออยเสิร์ฟไปไหน ซ้ายครับโดเปิดหลังเท้าเอายากแล้วครับตรงนี้ครับได้แก้แล้วครับตีหัวแน่นอนครับตีหัวออกไปแล้วครับ5-6ครับ
6 ต่อ
6-5ครับ โดเสิร์ฟครับ นะครับออยเปิดลากขึ้นมาตีไปทางนี้แล้วครับตีไปทางนี้ครับต้องหลบนะครับ ถ้าลากขึ้นหัวเสาฝั่งขวานะครับผมก็ต้องถือกล้องหลบนะครับก็ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเยื้องกันพอดีครับ วิถีลูกมาทางนี้แน่นอนครับ
5 ต่อ
5-6ครับออยเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ มาครับเปิดโดเปิดหนึ่งยกขึ้นไปแล้วก็ปาดลูกเก่งครับเรียบร้อยดีครับ6-5ครับ ครับออยเปิดลาขึ้นมา ทางนี้นะครับหลบครับก็ครับ
2
5-6ครับออยเสิร์ฟครับไปไหนครับเสิร์ฟไปทางซ้ายครับเปิดแตกครับโอ้ครับเปิดหลุดครับลูกนี้ครับหลุดออกไปครับโอ้เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับกระแทกไปทางซ้ายครับ โอ้โห โดเปิดหลุดครับลูกนี้ครับ ต้องชมออยนะครับเพราะว่าออกลูกเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีมากนะครับ เอาละครับแต้มตอนนี้นะครับ ตีเสมอได้สำเร็จครับสำหรับออยครับ6-6ครับ ออยร้อยเอ็ดหรือว่าออยสะพานแพงครับตอนนี้ใส่สีเสื้อสะพานแพงนะครับ ฝั่งนี้ก็โดพุทธบูชานะครับแต่ใส่สีเสื้อKSAครับตอนนี้ครับ นะครับโดเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาโด เรียบร้อยครับ6-6ครับ ตัดไปทางขวาโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ออยมีอาการครับออยมีการเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดมากครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ของโดครับนี่นะครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้โหเสิร์ฟ ขวาสุดแบบสุดมากครับลูกนี้ครับเสิร์ฟแบบตัดเข้า หน้าขวาครับลงหน้าเน็ตนะครับลูกนี้ครับ โอ้โห ออยรับถึงกับดิ้นเลยครับลูกนี้ครับ7-6ครับโดเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปในที่เดิมครับ เอาละครับออยทันครับลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับไปโอ้โหแต่ยังโหดครับ สวัสดีครับผม อ๋อ น่าจะเป็นพี่สอนรามหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เอาละครับออยยังไง ตีเสมอได้ไหมเอ้าโอ้โห ตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ ไลฟ์สดเสร็จก็จะไปตัดต่อลง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้ตะกร้อไฮไลท์ก็จะมีแอดมินอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับแอดพงนะครับ หรือว่าป๋าพงนะครับพงศักดิ์นวลหงนะครับเป็นแอดมินอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับเพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ เอ้าโดโดโดยังไงโอ้โหออยเปิดหนึ่งยกขึ้นมาไม่น่ารอดนะครับตรงนี้ไม่รอดนะครับตรงนี้ครับเอาละครับ8-7ครับ โอ้เปิด ยกขึ้นไปแล้วก็ใช้ลูกเก่งครับเรียบร้อยดีครับ อยู่กันที่สนาม SB บางปูนะครับวันนี้ครับ อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับเอาละครับ7-8ครับโดเสิร์ฟครับ โอ้ท่านกเน็ตครับออยเปิดหนึ่งลากขึ้นมาเอายากนะครับลูกนี้โอ้โห ตามไปเล่นได้ครับ ลากไปเหมือนจะเข้าหัวเสานะครับ เข้าเสาไปแบบใกล้เสามากครับแต่ว่าตามไปเล่นได้ครับ เอาละครับแต่ตอนนี้8-7ครับ
แต่มีอยู่สาม
นี่ครับโดกำลัง ไล่เวทขึ้นไปเตะตะกร้อเดี่ยวนะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับโดครับ เอาครับลากขึ้นมาแล้วครับ ปาดเอาโดนเกี่ยว1 2เป็นยังไงเรียบร้อยนะครับถ้าเกี่ยวได้อย่างนี้ครับ โอ้โห เป็น9-7นะครับเอาละครับฝั่งสะพานแพงสะใจนะครับตรงนี้ครับ
9
9-7ครับ ออยเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปในซ้ายครับโอ้โหลงเยอะเลยครับตรงนี้ครับโดจะปล่อยออกครับ โดจะปล่อยออกนะครับแต่ลูกลงเยอะเลยครับลูกนี้ครับ10-7ครับ
ต่อ7
ออยเสิร์ฟไปไหน โอ้โห ออกลูกเสิร์ฟลูกนี้2ลูกตีนี้ต้องบอกว่าออยร้อยเอ็ดครับทำได้ดีมากครับ11-7ครับเอาละครับออยเสิร์ฟยังไงขวาครับโดเปิดเอาครับ1ลากกันไปยังไง ปาดโดนเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวเอ้ายังได้ครับออยเอาออยอยู่โอ้อันตรายนะครับลูกนี้ไม่น่ารอดนะครับไม่รอดแล้วครับโอ้โห สะพานแปลงครับ ต้องบอกว่าออยออกลูกเสิร์ฟดีมากนะครับทำให้ โดนะครับเล่นยากนะครับลากไม่เข้าครับลูกนี้ครับ ออยออกลูกเสิร์ฟ3แต้มนี้ถือว่าออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากครับ ทำให้โดเล่นยากนะครับโอ้โห เอาละครับ12นะครับขึ้นแท่นแล้วครับ ฝั่งสะพานแพงครับออยร้อยเอ็ดนะครับสังกัดใส่สีเสื้อสะพานแพงครับ เหมือนยกค่าย นะครับตะกร้อคู่นี้ครับ เอาละครับ เกมไม่เกมครับ12-7ครับ โดจะล็อกอยู่หรือเปล่าครับ12-7ซ้ายครับโดเปิดเอาครับเปิดกลับหลังครับยากแล้วครับตรงนี้ครับได้แค่ตีหัวแก้ครับ โอ้โห ทำได้ดีครับตรงนี้ครับ ได้แค่ตีหัวนะครับเพราะว่าลากไปปาดไม่ได้แน่นอนครับเปิดลูกแรกไม่ เข้าจุดนะครับเปิดกลับหลังครับ ก็ได้แค่แก้นะครับแต่ว่าแก้ไปดีครับ เอาละครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับตะกร้อครับเตะไปเตะมาครับตอนแรกฝั่งนี้นำอยู่ 3-4 แต้มนะครับ นี่นะครับตะกร้อครับอะไรเกิดขึ้นได้นะครับ ว่าลูกทำฝั่งนู้นก็ถือว่าหนักมากนะครับ ออยละเอียดนะครับ10-12เอ้ย7-12นะครับได้10นะครับ7-12นะครับออยลากขึ้นมา1 2 3เรียบร้อยดีครับ โอ้โห ถ้าเกี่ยวลูกแรกอยู่นะครับนิ่งนะครับลูก2ลูก3ก็หายแล้วครับ ถ้าลูกแรกนิ่งนะครับสำหรับออยนะครับ ว่าลูกทำนี้หนักแน่นอนครับออยร้อยเอ็ดครับ เต็มเดียวเกมนะครับ 12-7 ครับ เปิดไปไหนครับลูกนี้ครับซ้ายครับโดเปิดซ้ายหนึ่งลากขึ้นไปยังไงปาด โอ้โหทัดหัวเน็ตออกครับลูกนี้ครับ เป็นว่าออยร้อยเอ็ดชนะไปนะครับด้วยสกอร์นะครับ 12 13-7 นะครับ นี่นะครับโอ้โห ต้องว่าออยสุดยอดมากครับวันนี้ครับออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากครับ นี่นะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม